ไม่จะหยิบขึ้นไปแล้วก็ลืม
ตรงนี้ค่ะ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ สมาชิกทุกทุกท่าน สวัสดีครับ ใครเข้ามาแล้วรายงานตัวเข้ามาครับ สวัสดีเช้าวันศุกร์ที่ ยี่สิบเจ็ด พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นะครับ วันนี้ก็เป็นวันศุกร์แล้ว เป็นวันศุกร์สุดสัปดาห์ ซึ่งทุกศุกร์เวลาเราเจอกันนะครับ คุณยุทธก็จะบอกอะไรกับทุกท่านครับ <laughs> คุณยุทธจะบอกอะไรกับทุกท่านครับ ทยอยปิดพอร์ตทำกำไรนะครับ เคลียร์พอร์ตใช่ไหมทุกศุกร์ก็จะบอกแบบนี้นะครับ อย่าลืมนะครับ ใครที่มีสถานะอะไรถ้าเคลียร์ได้เราก็เคลียร์มันไปก่อนนะครับ เสาร์อาทิตย์เราก็จะสบายใจแล้วเราก็โล่งนะครับ อาทิตย์หน้าสัปดาห์หน้าเราก็มาเริ่มกันใหม่เนาะ สัปดาห์หน้าเราก็เริ่มกันใหม่อีกครั้งหนึ่งนะครับ ซึ่งในสัปดาห์นี้เนี่ยแน่นอนครับ มันก็มีหลายสิ่งหลายอย่างเกิดขึ้นเนาะ มันก็มีหลายสิ่งหลายอย่างเกิดขึ้น ซึ่งหลายสิ่งหลายอย่างนั้นเนี่ย มันก็บ่งบอกอะไรที่ทำให้เราสามารถที่จะเรียนรู้มันไปพร้อมๆกันได้นะครับ สัปดาห์นี้ไม่ค่อยมีอะไรเคลื่อนไหวที่รุนแรง เนื่องจากราคามันลงมาแรงตั้งแต่วันจันทร์ใช่ไหม ราคามันลงมาแรงตั้งแต่วันจันทร์ แล้วมันก็ลงมากระแทกพื้นกระแทกแนวรับ หนึ่งพันแปดร้อย เหรียญ ซึ่งกระแทกแรงมากนะครับ การกระแทกก็อย่างที่บอกครับ มันก็จะมีการมึนงงนะครับ มึนงงแล้วก็เป๋ออกข้างๆนะครับ มันก็จะมีการเป๋ออกข้างๆ เป็นจังหวะให้นักเทรด เดย์เทรดทั้งหลายได้เล่นจังหวะ sideway กันนะ ได้เล่นจังหวะ sideway กันแบบสนุกสนานเพลิดเพลินนะครับ แต่ว่าความสนุกสนานเพลิดเพลินนั้น อย่าลืมว่าวันนี้เป็นวันศุกร์แล้วนะครับ เป็นวันศุกร์แล้วซึ่งถ้าไม่มีความจำเป็นใดๆจริงๆ พอร์ตว่างอยู่ก็ออกไปช้อปปิ้ง ออกไปนั่งจิบกาแฟนะครับ ไม่ต้องซีเรียสกับการที่จะต้องเข้ามาเทรดในวันนี้ก็ได้นะครับ ถ้าพอร์ตเราว่างอยู่ แต่ถ้าท่านใดยังสนุกสนานอยู่กับการเทรด ก็เราก็ไปลุยกันต่อนะครับเพราะว่าช่วงนี้ก็เป็นช่วง sideway ของราคาทองคำนะครับ หลังจากที่มันลงมากระแทกแนวรับ หนึ่งพันแปดร้อย เหรียญ แล้วยังไม่หลุดลงไปเนาะ แล้วยังไม่หลุดลงไป ก็มีการแกว่งออกข้างนะครับ แกว่งตัวออกข้างขึ้นลงขึ้นลงเด้งไปเด้งมาแบบงงๆแบบงงๆไร้ทิศทางเขาเรียกงงแบบไร้ทิศทางนะครับ ออกข้างไปเรื่อยๆ จังหวะนี้เป็นจังหวะเขาเรียกว่าเป็นจังหวะ sideway ซึ่งสามารถทำกำไรให้กับผู้ที่สามารถจับการ sideway นี้ได้นะครับ มันขึ้นมันลงเนี่ยก็ไม่ไม่น้อยนะสิบเหรียญนะครับ ก็จะได้แบบสิบเหรียญสิบเหรียญอารมณ์นี้อารมณ์นี้เลยนะครับ <laughs> ก็หลายๆท่านก็ยังสนุกกับการเทรด sideway สิบเหรียญอยู่นะ แต่ถ้าเกิดท่านใดบอกว่าสิบเหรียญมันไม่พอ มันไม่เพียงพอที่จะมาอ่าเขาเรียกอะไรนะ อ่าจ่ายค่าส่วนต่างนะครับ แล้วก็หลายๆสิ่งหลายๆอย่างเนี่ยก็อย่าไปยุ่งกับมันครับ เพราะตอนนี้มัน sideway อยู่แค่สิบเหรียญเองเนาะประมาณนั้นเองนะครับ ไม่ได้มากไปกว่านั้นเลย ดังนั้นกรอบการ sideway สิบเหรียญก็อันตรายนะสำหรับนักลงทุนหลายๆท่าน ก็อย่าเพิ่งเข้าไปยุ่งกับมันจะดีกว่านะครับ แล้ววันนี้ที่สำคัญคือตลาดยุโรปกับตลาดอเมริกาก็ยังคงหยุดต่อเนื่องอีกหนึ่งวันนะครับ volume การเทรดซื้อขายก็จะเบาบางเนาะจากที่เราอธิบายเรื่อง volume เมื่อวานนี้ไปแล้ว ใช่ไหมครับ มันก็จะเบาบางแล้วมันก็จะคำว่าเบาบางก็คือทำให้มันเคลื่อนไหวไปได้ไม่ไกลเนาะไม่ไกลมีกรอบแนวรับแนวต้านที่ชัดเจน นะครับ มันก็จะมีกรอบแนวรับแนวต้านที่ชัดเจนจากการตั้ง ตั้งซื้อตั้งขายไว้ของ ของนักเทรดที่เขาหยุดที่เขาหยุดที่เขาปิดอยู่ตอนนี้นะครับ ทั้งอเมริกาทั้งยุโรปเนี่ยเขาก็จะตั้งซื้อตั้งขายเอาไว้นะซึ่งจุดตั้งซื้อตั้งขายเหล่านี้ก็จะเป็นแนวรับแนวต้าน ซึ่งถ้าเกิดว่าวอลลุ่มมันไม่มากกว่า มันก็ไม่สามารถผ่านไปได้นะ ดังนั้นเราก็ต้องมาดูกันนะ โอเคนะครับ เราไปดูเทคนิคด้วยกันครับ ใครเข้ามาแล้วรายงานตัวเข้ามาครับ สวัสดีครับคุณยุทธนาคุณต้นคุณกฤชกร อืมคุณยุทธนานี่ไม่ได้เจอกันนานนะเนี่ย หายหน้าหายตาไปเลย ครับ ใครเข้ามาแล้วรายงานตัวเข้ามาครับ แล้วก็อย่าลืมแชร์ค่าครูให้กันด้วยนะครับแปดสิบแชร์ที่ขอไว้ทุกวันนะครับ เอาให้ถึงนะครับ เอาให้ถึง วันก่อนขึ้นไปถึงร้อยแชร์เลย สุดยอดมากครับ ขอบคุณสมาชิกทุกท่านที่แชร์ค่าครูกันนะ วันนี้ก็เหมือนเดิมครับ ขอแปดสิบแชร์นะครับสำหรับค่าครูนะ ป่ะ เราไปดูกันต่อครับ แล้วเทคนิคว่าอย่างไรต่อครับ กับการ sideway กับการกระแทกแนวรับแล้วยังไม่หลุดลงไปแล้วก็กงกง เรียกว่าเกิดอาการกงกงมึนงง แล้วก็เด้งไปเด้งมาอยู่ตอนนี้นะครับ ราย day บอกอะไรกับเราบ้าง ราย day แท่งเทียนบอกว่าปิดเป็น pin bar เห็นไหมครับ ปิดเป็น pin bar มาสองวันแล้วนะครับ ปิดเป็น pin bar มาสองวันแล้ว หลังจากที่ราคาลงมาทดสอบแนวรับ หนึ่งพันแปดร้อย เหรียญ ราคาก็ไม่ไปไหนเลยนะครับ เป็น pin bar ทั้ง doji ทั้งอะไรก็ไม่รู้ครับ ตรงนี้ก็อย่าเพิ่งไปสนใจอะไรมันมากครับ เพราะตลาดเนี่ย มี volume ที่น้อยนะครับ ลักษณะแท่งเทียนในช่วงที่ตลาดหยุดทำการหลายๆตลาดเนี่ย มันเป็นแท่งเทียนที่ยังคงยึดถือไม่ได้นะ ยังคงยึดถือไม่ได้นะครับ ดังนั้นเนี่ยเมื่อ volume มันยังไม่ เขาเรียกว่าไม่ฟูล ไม่ครบทุกตลาดเนี่ยแบบนี้เนี่ย แล้วเจ้าเจ้ามือใหญ่เนี่ยก็ยังไม่ได้ลงมาเลย ดังนั้นแท่งเทียนที่เกิดขึ้นในช่วงที่มีเฉพาะตลาดเอเชียเนี่ย ก็อย่าเพิ่งไปยึดถือกับมันมากนะครับ ถ้าไปยึดถือกับมันมากบางทีเราอาจจะโดนหลอกก็ได้นะ อ่า เพราะฉะนั้นราย day เราก็เลยยังไม่สามารถดูแท่งเทียนอะไรกับมันได้นะครับ รู้แต่ว่าตอนนี้มัน sideway ออกข้าง หลังจากที่ หนึ่งพันแปดร้อย เหรียญยังคงไม่หลุด ยังคงรับอยู่นะ เวลานี้ก็ยังรับอยู่นะ อ่า อาร์ เอส ไอ บอกชัดเจนครับ อาร์ เอส ไอ ชัดเจนว่าแถออกข้างเลยครับ ออกข้างเลยครับ อาร์ เอส ไอ ขีดเป็นเส้นตรงออกข้างเลยบอกให้รู้ว่าตรงนี้เนี่ยไร้ซึ่งทิศทางครับ ยังไร้ซึ่งทิศทางอยู่นะ เข้าใจตรงกันนะครับ อ่า เราไปดู time frame ที่เล็กกว่านี้ครับ ในเมื่อราย day ไม่บอกอะไรเลยเนาะ รายสี่ชั่วโมงบอกอะไรกับเราบ้าง รายสี่ชั่วโมงโชว์ไอคอน low มานะครับ โชว์ pivot point โชว์ไอคอน low มาที่ หนึ่งพันเจ็ดร้อยเก้าสิบเก้าจุดเก้าเก้า เลขสวยด้วยนะ หนึ่งพันเจ็ดร้อยเก้าสิบเก้าจุดเก้าเก้า ตรงนี้เป็น low ที่ยังไม่หลุดลงไป ดังนั้นแนวรับก็อยู่ตรงนี้ครับ แนวรับมันก็อยู่ตรงนี้เลยครับ ขีดไปเลย หนึ่งพันเจ็ดร้อยเก้าสิบเก้าจุดเก้าเก้า นี่คือแนวรับของรายสี่ชั่วโมง ในเวลานี้เลยนะครับ อ่า เป็นแนวรับมาสามวันแล้วเนาะ วอลลุ่มซื้อขายเบาบาง ไม่สามารถหลุดแนวรับนี้ไปได้ก็ยังคงยืนอยู่บนแนวรับนี้อยู่นะครับ เห็นภาพนะ นี่ก็คือรายสี่ชั่วโมงเนาะ อ่า ประมาณนี้ครับ แนวต้านอยู่ตรงไหน แนวต้านรายสี่ชั่วโมงก็คือแนวรับที่มันในอดีต แนวรับในอดีตที่กลายเป็นแนวต้านไปแล้วตอนนี้ก็คือ หนึ่งพันแปดร้อยห้าสิบ เหรียญตรงนี้ หนึ่งพันแปดร้อยห้าสิบ เหรียญตรงนี้ก็กลายเป็นแนวต้านไปแล้วครับ อดีตเคยเป็นแนวรับ ปัจจุบันกลายเป็นแนวต้าน อย่างนี้ครับ ตามหลักของทฤษฎีแนวรับแนวต้านครับ ต้านกลายเป็นรับ รับกลายเป็นต้านนะครับ เข้าใจจุดนี้นะครับ สมาชิกทุกท่าน อากราฟไม่ขึ้นสักครู่ครับ ลืมเปลี่ยน อ่า อ่า นี่ก็คือแนวรับนะครับ แนวต้านก็คือจากเจ้า หนึ่งพันแปดร้อยห้าสิบ เหรียญ ซึ่งในอดีตมันเป็นแนวรับมาก่อน พอราคาหลุดทะลุลงไปนะครับ ต้านนั้นก็เลยกลาย เอ่อ รับนั้นก็เลยกลายเป็นแนวต้านไปแทนนะครับ รับกลายเป็นต้าน ต้านกลายเป็นรับ เข้าใจนะครับ เวลาราคาเบรกเอาท์มันก็จะเป็นอย่างนี้นะครับ ลักษณะ แล้วก็แนวรับตอนนี้ก็อยู่ที่ หนึ่งพันแปดร้อย เหรียญ เส้นสีเหลืองด้านล่าง นี่ก็คือแนวรับแนวต้านของรายสี่ชั่วโมงในตอนนี้ครับ
อาม่า
เข้าใจตรงกันนะ
ตรงตรง ส่งดอกอันนี้ก่อน
อ่า
แล้วก็เพิ่ม
แล้ว รายงานตัวเข้ามาครับ สมาชิกทุกท่านมีใครเข้ามาแล้วบ้าง วันนี้ไม่เห็นมีใครรายงานตัวเข้ามาเลย หรือว่าพักผ่อนกันหมดเลยนะพักผ่อนตามอัธยาศัยกันหมดเลยหรือเปล่าครับ ถ้าพักผ่อนก็อย่าลืมเข้ามาฟังเรา <laughs> อย่าลืมเข้ามาฟังเพจของเรานะครับ เพจของเราไลฟ์สอนกันทุกเช้า ก็อย่าลืมกันเข้ามาติดตามกันนะครับ ตรงนี้แนวรับแนวต้านสองเส้นนี้ใครเข้าใจกดห้ามาหนึ่งตัวครับ ใครไม่เข้าใจกดศูนย์ ใครเข้าใจกดห้ามาหนึ่งตัวครับ ไม่เข้าใจกดศูนย์ ต่อเลยนะครับ ไปต่อเลย ในเมื่อเป็นแบบนี้ อาร์ เอส ไอ อาร์ เอส ไอ รายสี่ชั่วโมงทำอะไรไว้ อาร์ เอส ไอ ทำ over เอาไว้นะครับ อาร์ เอส ไอ ทำ over เอาไว้ แต่ยังไม่มี divergence ยังไม่มี divergence แล้วก็มีการเด้งกลับ ราคาก็ ราคาก็ป้วนเปี้ยนอยู่แถว หนึ่งพันแปดร้อย นะครับ หนึ่งพันแปดร้อย กับ หนึ่งพันแปดร้อยยี่สิบ นะครับ อยู่ตรงนี้เลย หนึ่งพันแปดร้อย กับ หนึ่งพันแปดร้อยยี่สิบ ดันให้ indicator อาร์ เอส ไอ รายสี่ชั่วโมงขึ้นมาถึง สามสิบสาม จุดแล้วนะครับ ขึ้นมา สามสิบสาม จุดแล้วตอนนี้ก็ยังคง sideway ออกข้างต่อไปนะครับ ตราบใดที่ยังไม่หลุด หนึ่งพันแปดร้อย ตราบใดที่ หนึ่งพันแปดร้อย เหรียญยังรับอยู่ ราคาก็จะ เด้งไปเด้งมาเด้งไปเด้งมาให้เราได้ทำกำไรนะครับ เพลิดเพลินไปนะครับ ลงมาต่ำๆเราก็ซื้อ ใช่ไหมลงมาใกล้ๆ หนึ่งพันแปดร้อย เราก็ซื้อแล้วเราก็ตั้ง stop loss ที่ หนึ่งพันแปดร้อย เหรียญ แล้วเราก็ตั้ง stop loss หนึ่งพันแปดร้อย เหรียญเด้งขึ้นไปมีกำไรเราก็ขาย ลงมาซื้อเด้งขาย ลงมาซื้อเด้งขายอารมณ์นี้เลยครับ แล้วตั้ง stop loss ทุกๆไม้นะครับ เข้าใจนะ โอเคนะ เพราะว่าอะไรก็ไม่แน่ไม่นอนนะ เพราะ หนึ่งพันแปดร้อย มันอยู่ใกล้เหลือเกิน มันหลุดเมื่อไหร่ก็ไม่รู้ ถ้ามันหลุดเราจะได้ไม่โดนมันกินเยอะนะครับ เราก็จะได้ stop loss ใกล้ๆเนาะ อ่า ประมาณนั้น stop loss มันใกล้ก็ ก็ง่ายๆ เล่นง่ายๆครับ อ่ะ เราก็ไปดูกันต่อครับที่รายสี่ชั่วโมงบอกไม่บอกอะไรเลยนะครับ บอกว่า sideway ออกข้างเฉยๆ การ sideway ออกข้างก็ดัน indicator อาร์ เอส ไอ ยกตัวขึ้นมาเรื่อยๆนะครับ ประมาณนี้ เนี่ยครับคือลักษณะตลาดที่volume เบาบาง เห็นไหมครับ ราคามันก็ไม่ไปไหน ราคามันก็ไม่ไปไหนครับ มาดูที่รายชั่วโมงต่อครับ และรายชั่วโมงบอกอะไรกับเราบ้าง รายชั่วโมงบอกให้รู้ว่าการ sideway ออกข้างในครั้งนี้เนี่ย รายชั่วโมง อาร์ เอส ไอ ก็ยกตัวขึ้นเรื่อยๆนะครับ ยกตัวขึ้นเรื่อยๆนะ อ่า แต่ว่า อาร์ เอส ไอ รายชั่วโมงเนี่ยมันเกิดสิ่งนี้ขึ้นครับ มันเกิด Divergence จำได้ใช่ไหมครับ อาร์ เอส ไอ เกิด Divergence ตรงนี้
ใช่ไหมคะ
นะครับ อาร์ เอส ไอ เกิด Divergence ตรงนี้ยกตัวขึ้น เกิดหนึ่งบวกสองที่ตรงนี้นะครับ เกิดข้อหนึ่งบวกข้อสองที่ตรงนี้ แล้วราคาก็ยกตัวขึ้น sideway ออกข้าง ดัน ดัน indicator ขึ้นนะครับ ดัน indicator ขึ้น แต่ก็ยังไม่เกิด over อาร์ เอส ไอ รายชั่วโมงก็ยังไม่มี over นะครับ เพราะฉะนั้นก็ยังไม่มีสัญญาณขายเนาะ ใครที่ซื้อมาจากสัญญาณซื้อหนึ่งบวกสองของรายชั่วโมง ก็ยังไม่มีสัญญาณขายนะครับ Divergence ยังไม่เกิดเนาะ Divergence ยังไม่เกิดเลยนะครับ High ทุก High ยังไม่มี Divergence แล้วก็อะไรครับ แล้วก็ Over ก็ยังไม่เกิด เพราะฉะนั้นใครที่ซื้อมาก็ยังไม่มีสัญญาณให้ขายนะ แต่ว่ามันสามารถทำกำไรเป็นรอบๆได้นะครับ เพราะมัน sideway เนาะ volume เบาบางมันก็ sideway อย่างเงี้ยครับ เราลงไปดูอีกนิดนึง ในเมื่อรายชั่วโมงก็ยังไม่บอกอะไรกับเราเลยนะครับ ยังไม่บอกอะไรเลย มันโชว์ high มาสองตัว เพราะฉะนั้น หนึ่งแปดหนึ่งแปด จึงเป็นแนวต้านครับ อันนี้คือแนวต้านของรายหนึ่งชั่วโมงครับ ก็คือที่ หนึ่งแปดหนึ่งแปด ตรงนี้ อ่า มาจากไหนครับ หนึ่งแปดหนึ่งแปด มาจาก high สอง high นี้ครับ มาจาก high นี้กับ high นี้นะ สอง high นี้ เราก็เลยได้แนวต้านที่ตรงนี้มาอีกหนึ่งเส้นนะครับ แนวต้านของรายชั่วโมงก็อยู่ที่ หนึ่งแปดหนึ่งแปด อีกหนึ่งเส้นนะครับ แนวรับก็ยังคงอยู่ที่ หนึ่งพันแปดร้อย เช่นเดิม แต่มีอะไรที่เพิ่มเติมขึ้นมาเล็กน้อยนะครับ เราไปดูที่รายครึ่งชั่วโมงกัน รายครึ่งชั่วโมงบอกอะไรกับเราบ้างครับ เมื่อแนวต้านอยู่ตรงนี้ แนวรับมีการยกตัวยกโลขึ้นนะครับ โลยกตัวขึ้น ดังนั้นเราก็ลากเส้นไปเลยครับ เราก็ลากเส้นแนวรับไปเลย เนื่องจากโยโลยกตัวขึ้นเนาะ เราก็ลากได้แบบนี้ครับ จาก หนึ่งเจ็ดเก้าเก้าจุดเก้าเก้า เราก็ลากไปเลยครับ นี่ก็คือเส้นแนวรับตอนนี้นะครับ เห็นภาพเนาะ อ่า นี่คือเส้นแนวรับตอนนี้นะครับ โลยกตัวขึ้นนะครับ โลยกตัวขึ้นก็จะได้แนวรับจากโลผ่านกันไปเลยนะครับ ผ่านโลต่างๆที่เกิดขึ้น แต่นี่เป็น เป็นโลของ time frame ราย สามสิบ นาทีเนาะ ราย สามสิบ นาที ซึ่งก็เป็น time frame ย่อยนะ อ่า เราก็จะได้แนวต้านแนวรับสีฟ้า ตรงจุดนี้ใครเข้าใจครับ กด ห้า มา สอง ตัวครับ ใครไม่เข้าใจกด ศูนย์ ใครเข้าใจกด ห้า มา สอง ตัวครับ ใครไม่เข้าใจกด ศูนย์ แนวรับแนวต้านเส้นสีฟ้าครับ ก่อนที่จะไปต่อ ก่อนที่เราจะไปต่อ ใครเข้าใจกด ห้า มา สอง ตัว ไม่เข้าใจกด ศูนย์ คุณพนาวันส่งดาวทองคำเป็นค่าครูมาขอบคุณมากครับ อ่ะเราก็ไปต่อนะครับ เข้าใจเนาะแนวรับแนวต้านสีเหลืองมาจากไหนแนวรับแนวต้านสีฟ้ามาจากไหนเข้าใจกันดีนะครับทุกๆท่าน ในเมื่อเป็นแบบนี้เราก็มานับคลื่น กันสักเล็กน้อยนะครับคลื่นการไซด์เวย์มันก็จะสามารถนับได้นะครับนับได้นับได้ว่าอะไรครับ สักครู่นะ เดี๋ยวขอขีดเส้นให้ยาวๆอีกหน่อยครับเพื่อที่จะได้นับคลื่นสนุกสนุก คาดการแนวโน้มตอนนี้เนี่ย แนวต้านอยู่หนึ่งแปดหนึ่งแปดนะ แนวรับก็จะอยู่ที่ตรงนี้นะ อ่าทีนี้เราก็มานับคลื่นไปด้วยกันครับหลังจากที่มันลงไปทำโรที่ หนึ่งพันเจ็ดร้อยเก้าสิบเก้าจุดเก้าเก้า เลขสวยมากเลยนะ <laughs> แล้วก็ มันก็เด้งขึ้นมา มันก็เด้งขึ้นมาที่ทำไฮไว้ที่ หนึ่งพันแปดร้อยสิบเจ็ด เหรียญตรงนี้ นับการ rebound ขึ้นก็ต้องนับเป็น A B C เนาะเพราะฉะนั้นตรงนี้เราก็ให้เป็นคลื่น A ครับคลื่น A นะอ่าตรงนี้เราก็ให้เป็นคลื่น A หลังจากนั้นมันก็จะต้องย่อตัวลงเพื่อทำคลื่น B แล้วก็เด้งขึ้น C ถูกไหมครับ คลื่น B แล้วก็ขึ้นไปคลื่น C ถูกไหมถูกต้อง ไม่มีอ่าเราก็ไปต่อครับเราก็มานับกันต่อครับเป็นคลื่นย่อยในคลื่น B นะครับเราก็จะได้ว่าการออกเป็นคลื่น B อันนี้ในเมื่อ มันมาจากพื้นฐานก่อน พื้นฐานเทคนิคบอกว่าวอลลุ่มมันเบาบางเนาะ วอลลุ่มมันเบาบางเพราะฉะนั้นเนี่ย พอร์ต แก้วน้ำพอร์ตฟ้าครับอย่าลืมใช้ครับเป็นเคล็ดเป็นเคล็ด อ่าใช้แก้วน้ำพอร์ตฟ้าเพื่อเป็นเคล็ดนะครับ <laughs> อย่าลืมกดแชร์เป็นค่าครูให้กันด้วยนะจ๊ะขอแปดสิบแชร์นะครับ <coughs> เมื่อวอลลุ่มมันเบาบางใช่ไหมตลาดอเมริกากับยุโรปมันปิดมีแค่เอเชียเพราะฉะนั้นเอเชียก็คงไม่ได้มีวอลลุ่มพอที่จะดันราคาให้ทะลุ แนวรับแนวต้านไปได้ไกลมากนัก นะครับเนื่องจากแนวรับแนวต้านมันก็เกิดจาก นักลงทุนในต่างประเทศที่เขาหยุดอยู่เขาตั้งราคากันเอาไว้มันก็จะกลายเป็นแนวรับแนวต้านเพราะฉะนั้นเราก็มานับคลื่นย่อยไปด้วยกันเราก็สันนิษฐานว่า คลื่น B ก็จะทำเป็นห้าลูกคลื่นครับ คลื่น B จะทำเป็นห้าลูกคลื่นก็คือ A B C D E อารมณ์จะประมาณนี้ครับ มันจะทำเป็น ห้า ลูกคลื่นคือ A B C D E ครับ แล้วก็เป็นการ sideway ออกข้างรูปสามเหลี่ยมนะครับ รูปสามเหลี่ยมชนิดหนึ่งเราหนังสือมาดูครับ หนังสือเทคนิคเทรดทองแบบจอมยุทธ เราก็มาเปิดเลย การ sideway ออกข้างรูปสามเหลี่ยม อยู่ในหน้าไหน อยู่ในหน้า หนึ่งร้อยสิบสาม ครับ หนึ่งร้อยสิบสาม เราจะเห็นว่าในหน้า หนึ่งร้อยยี่สิบแปด ในหน้า หนึ่งร้อยยี่สิบแปด ตอนนี้เนี่ย low มันยกตัวขึ้นถูกไหม low เส้นสีฟ้าเนี่ยมันยกตัวขึ้น เพราะฉะนั้นมันเฉียงขึ้นนะ ส่วน high มันตัดตรง ดังนั้นเนี่ยการ sideway อันนี้เราก็คาดการณ์ว่า เราก็คาดการณ์เหมือนว่ามันจะเป็น ascending triangle ในหน้า หนึ่งร้อยยี่สิบแปด ครับ เป็นลักษณะคลื่นการ sideway ออกข้างรูปสามเหลี่ยมนะครับ รูปสามเหลี่ยมนะครับ เป็น ascending triangle เพราะฉะนั้นในเมื่อเราคาดการณ์ว่ามันจะเป็น ascending triangle เพราะว่า low มันยกขึ้นแล้ว high มันเสมอกัน ใช่ไหมอ่า เราก็นับขึ้นออกไปเลยเป็นแบบนี้นะครับ แล้วหนึ่งร้อยยี่สิบสาม เปิดหนังสือเทคนิคเทรดทองแบบจอมยุทธประกอบเลยนะครับ อ่า ลักษณะนี้นะ เสร็จแล้วเมื่อมันเป็นแบบนี้ มันก็จะจบคลื่น B อ่า พอจบ E ปุ๊บ มันก็จะจบคลื่น B ไปด้วย เข้าใจนะครับ เข้าใจจุดนี้นะ อ่า มันก็จะจบ A นะครับ แล้วก็จบ B เนาะ พอมันจบ A จบ B เสร็จ มันก็จะต้องทำอะไรต่อ จบ A จบ B เสร็จมันก็ต้องเด้งขึ้นเพื่อทำคลื่น C ครับ เพราะว่าอะไรครับ เพราะว่าการ rebound ขึ้นของราคาตามเทคนิคของ Elliott Wave แล้ว เขาบอกไว้ว่ามันจะ rebound ขึ้น สาม ลูกคลื่นนะครับ เป็น A B C นะครับ ดังนั้นเราก็คาดการณ์เป็นแบบนี้ ตรงนี้ใครเข้าใจถึงตรงนี้ใครเข้าใจกด ห้า มา สาม ตัวครับ ใครไม่เข้าใจกด ศูนย์ เป็นเกี่ยวกับเรื่อง Elliott Wave นะครับ นะ อ่า หลังจากที่ราคาขึ้นมา เสร็จแล้วราคาก็ย่อตัวลงเป็น A B C แน่นอนครับ เดี๋ยวก็ต้องเด้ง D ลง E พอลง E เสร็จ แล้วยังไงต่อล่ะทีนี้ ฮะสมาชิก พอลง E เสร็จแล้วมันจะยังไงต่อครับ นี่ครับก็คือการ rebound ขึ้นมาของราคานะครับ จากราคาตรงนี้นะครับ rebound ขึ้นมา ปึ้ง ทำ A B C D E แล้วก็เด้งขึ้นครับ เด้งขึ้นเพื่อทำขึ้น C นะ ลักษณะ ของการคาดการณ์ล่วงหน้าในวันนี้ก็จะเป็นลักษณะอารมณ์นี้นะครับ เพจ The Search เราคาดการณ์อารมณ์นี้เลยครับคาดการณ์อารมณ์นี้เลยใครเข้าใจ กดห้ามาสี่ตัวครับอ่ามาถึงจุดนี้ใครเข้าใจกดห้ามาสามตัวครับไม่เข้าใจกดศูนย์ ใครเข้าใจกดห้ามาสามตัวครับไม่เข้าใจกดศูนย์ พอ B เสร็จมันก็ต้องเด้งขึ้นเพื่อทำขึ้น C ครับ เพราะฉะนั้นณเวลานี้ครับจึงแนะนำนักลงทุนสะสมหน้าบายนะครับสะสมหน้าบาย เพราะอะไรครับเพราะคาดการณ์ว่ามันจะไซด์เวย์ในสามเหลี่ยมสีฟ้าในสามเหลี่ยมสีฟ้าออกเป็น ascending triangle รูป A B C D E แล้วค่อยดีดตัวขึ้น นะครับแล้วค่อยดีดตัวขึ้นจากนั้นเมื่อราคาลงมาทดสอบเส้นสีฟ้า ซึ่งจะต่ำกว่า หนึ่งพันแปดร้อยสิบ เหรียญเราก็สะสมหน้า buy stop loss เราอยู่ตรงไหนครับ stop loss เราก็อยู่ที่เส้นเหลืองไง หนึ่งพันเจ็ดร้อยเก้าสิบเก้าจุดเก้าเก้า นั่นคือ stop loss เราครับ แล้วพอมันเด้งขึ้นไปเราก็ทยอยทำกำไรครับซื้อแล้วไปขายซื้อแล้วไปขายตั้ง stop loss ด้วยนะซื้อแล้วไปขายซื้อเสร็จตั้ง stop loss แล้วไปขายซื้อเสร็จตั้ง stop loss แล้วก็ไปขายอารมณ์เนี้ย หรือบางท่านก็อาจจะสะสมซื้อไม้ที่หนึ่งลงมาอีกซื้อไม้ที่สองลงมาอีกซื้อไม้ที่สามอารมณ์นี้แล้วค่อยไปขายที่จุด C นะครับที่จุด C ใครเข้าใจกดห้ามาสามตัวครับไม่เข้าใจกดศูนย์ เมื่อมาถึงตรงนี้เราก็จะได้ว่า วันนี้ราคาทองคำก็น่าจะไซด์เวย์อยู่ในกรอบนี้ ในกรอบสามเหลี่ยม สีฟ้า นะครับในกรอบสามเหลี่ยมสีฟ้าในวันนี้ครับก็น่าจะไซด์เวย์อยู่ตรงเนี้ยไม่ไปไหนหรอก เพราะอะไรครับก็วันนี้ตลาดยุโรปปิด ตลาดอเมริกาก็ปิด ใช่ไหมครับ เพราะฉะนั้นมันจะไปไหนได้อย่างไรมันไปไหนไม่ได้มันไปไม่รอดนะมีแค่เอเชียมันทำมันเอเชียไม่ทำอะไรครับเอเชียไม่ใช่ leader เนาะเอเชียไม่เคยทำตัวเป็น leader เลย เพราะฉะนั้นเนี่ย เราก็เลยต้องรอครับ เอเชียก็เลยต้องรอไง เข้าใจจุดนี้นะ ใครเข้าใจกดห้ามาห้าตัวครับงานนี้ ว่าราคามันจะอยู่ในนี้แหละ วันนี้แล้วก็คืนนี้ด้วย ไม่ไปไหนหรอก เนาะ ไม่ไปไหนหรอกนะครับ สัปดาห์หน้าก็ค่อยมาว่ากันต่อนะครับ เอายังไงว่ากันไป แต่ stop loss อย่าลืมนะครับ ใครที่เปิดหน้าซื้อ buy ไว้ stop loss ที่ หนึ่งพันเจ็ดร้อยเก้าสิบเก้าจุดเก้าเก้า นี่เคร่งครัดมากนะ หลุดเมื่อไหร่ลงต่อเลยนะ หลุดเมื่อไหร่คือลงต่อเลยนะครับ เพราะฉะนั้นใครที่เปิดสถานะไว้นะครับ ที พี จุดทำกำไรท่านไม่ต้องตั้งหรอก ท่านไปตั้ง stop loss ไว้ เข้าใจใช่ไหมกำไรพอใจก็ขายนะครับ แต่ stop loss นี่สำคัญต้องตั้งเอาไว้เลยนะครับ ไปกินข้าวไปเซเว่นหรือจะไปไหนเนี่ย ออกจากคอมพิวเตอร์ไปเมื่อไหร่คือท่านต้องตั้ง stop loss ทันที ซื้อ buy แล้วตั้ง stop loss ทิ้งไว้เลย ที พี ปล่อยมัน กำไรก็พอใจก็ขายไป อารมณ์เนี้ยใครเข้าใจกดห้ามาห้าตัวครับ ไม่เข้าใจกดศูนย์อ่า ทีนี้แนวรับแนวต้านครับ มาถึงแนวรับแนวต้าน แนวต้านมีทั้งหมดสี่แนว แนวรับมีสี่แนวนะครับ แนวต้านที่หนึ่ง แนวต้านที่หนึ่ง หนึ่งพันแปดร้อยสิบสี่ เหรียญ แนวต้านที่หนึ่งคือ หนึ่งพันแปดร้อยสิบสี่ เหรียญ แนวต้านที่สอง หนึ่งพันแปดร้อยยี่สิบ หนึ่งพันแปดร้อยยี่สิบ แนวต้านที่สาม หนึ่งพันแปดร้อยยี่สิบเก้า หนึ่งพันแปดร้อยยี่สิบเก้า แนวต้านที่สี่ หนึ่งพันแปดร้อยสามสิบเจ็ด ไอ้แนวต้านที่สองเนี่ยให้เป็น หนึ่งพันแปดร้อยสิบแปด ถึง หนึ่งพันแปดร้อยยี่สิบ แล้วกัน มันเป็นแกลบ มันเป็นแกลบนะครับ หนึ่งพันแปดร้อยสิบแปด ถึง หนึ่งพันแปดร้อยยี่สิบ เป็นแนวต้านเดียวกันนะ อ่า แนวรับมีสี่แนวครับ แนวรับที่หนึ่ง หนึ่งพันแปดร้อยหก เหรียญ ตรงเนี้ย ตรงเนี้ยแนวรับ ตรงเนี้ยแนวรับที่หนึ่งเลย แนวรับที่สอง หนึ่งพันแปดร้อยสาม เหรียญ หนึ่งพันแปดร้อยสาม เหรียญ แนวรับที่สาม หนึ่งพันแปดร้อย เหรียญ และแนวรับที่สี่ หนึ่งพันเจ็ดร้อยแปดสิบสี่ เหรียญ แนวรับสี่แนว แนวต้านสี่แนวตามนี้เลยครับ เอาอยู่ครับวันนี้ไม่ไปไหนไกลกว่านี้หรอก ไม่ไปไหนไกลกว่านี้หรอก แนวรับแนวต้านนี้เอาอยู่แน่นอน โอเค แล้วก็เรามาพูดถึงคอร์สการเรียนกันครับ เรามาพูดถึงคอร์สการเรียนนิดนึงนะครับ คอร์สการเรียนก็คือ ในช่วงนี้นะครับ ในช่วงนี้ ห้องเพจการเรียนรู้ของเรานะครับ มีโปรโมชั่นคอร์สเทคนิคออนไลน์ เทคนิคเทรดทองแบบจอมยุทธ ในราคา เจ็ดพันเก้าร้อย บาทนะครับ ตอนนี้ลดเหลือ สี่พันเก้าร้อย บาทนะครับ ถึงสิ้นเดือนนี้นะครับ ถึง สามสิบ พฤศจิกายนนี้ ใครสนใจอยากสมัครเรียนก็สมัครด่วนนะ โปรโมชั่นนี้ถึงแค่ สามสิบ พฤศจิกายนนะครับ เที่ยงคืน เที่ยงคืนนะครับ ก็จะมีแก้วน้ำพอร์ตฟ้าแถมให้นะครับ แถมให้สำหรับผู้สมัครเรียนกับเรา แล้วก็มีหนังสือแบบเรียนเทคนิคเทรดทองแบบจอมยุทธแถมให้สมาชิกทุกท่านนะ ก็อย่าลืมสมัครกันนะครับ เรียนรู้ เรียนรู้ไปด้วยกันครับ สำหรับวันนี้ก็ขอให้ทุกท่านโชคดีมีเงินใช้ครับ สวัสดีครับ